คำแถลงนโยบายการจัดการศึกษาของนางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ โดยนางสาวตรีนุช เทียนทองเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ พร้อมสานโครงการสำคัญอย่างเป็นรูปธรรม เสนอรูปแบบการทำงานแบบ Trust สร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจให้กับสังคม พร้อมแถลง สิบสอง นโยบายการจัดการศึกษากับอีก เจ็ด วาระเร่งด่วน คลิกวิน ของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ดิฉันมีความคิดเห็นว่าพวกเราจะต้องสร้างความเชื่อมั่นไว้วางใจ หรือว่า Trust ให้กับสังคม Trust หมายถึงความไว้วางใจ เป็นรูปแบบการทำงานที่จะทำให้ครูบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองผู้เรียนและประชาชนกลับมาให้ความไว้วางใจในการทำงานของกระทรวงศึกษาธิการอีกครั้ง โดยตัว T ย่อมาจาก Transparency ความโปร่งใส R ย่อมาจาก Responsibility ความรับผิดชอบ U ย่อมาจาก Unity ความเป็นหนึ่งอันเดียวกัน H ย่อมาจาก Student Centricity ผู้เรียนเป็นเป้าหมายแห่งการพัฒนา และ T นะครับย่อมาจากเทคโนโลยี โดยรูปแบบการทำงานของ Trust คือการพัฒนาต่อยอดจากรูปแบบการทำงานของ ม วัน Team หรือการทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ที่กระทรวงศึกษาธิการได้ดำเนินการมาตลอด ซึ่ง Trust จะเข้ามาเป็นส่วนเสริมในเรื่องของความโปร่งใส ทั้งในเชิงกระบวนการทำงานและกระบวนการตรวจสอบจากภาคส่วนต่างๆ การสนับสนุนให้ผู้ปฏิบัติงานทุกคนดำเนินการตามภารกิจของตนด้วยความรับผิดชอบต่อตนเอง องค์กร ประชาชน และประเทศชาติ ให้ความสำคัญกับการประสานความร่วมมือของทุกภาคส่วน Participation ผ่านกลไกการรับฟังความคิดเห็น การประกอบการดำเนินงานต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา ซึ่งมีเป้าหมายร่วมกันก็คือ การมีผู้เรียนเป็นเป้าหมายแห่งการพัฒนา โดยการทำให้ผู้เรียนมีวิธีคิดและทักษะที่เป็นสากล สอดคล้องกับพลวัตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ควบคู่ไปกับสำนึกและความเข้าใจในความเป็นไทย ผ่านการมีความพร้อมด้านเทคโนโลยี ทั้งในเชิงโครงสร้าง Infrastructure คือในการเข้าถึงสิ่งจำเป็นและสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการศึกษาอย่างทั่วถึง เพื่อลดความเหลื่อมล้ำของโอกาสในการศึกษา และในเชิงการเรียนรู้ Learning คือแหล่งข้อมูลแหล่งเรียนรู้รูปแบบต่างๆที่ทันสมัย และจะช่วยให้ผู้เรียนทุกคนถึงพร้อมซึ่งคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทุกประการนะครับ